ชั่วโมงเนี่ยมีประมาณ 8,000 call
โอ้
มันก็เลยลำบากมากที่จะให้คนมาช่วยได้ทันท่วงที
ครับ
ตอนนี้ทางรัฐบาลก็เลยส่ง ทหาร National Guard ออกมา 12,000 คนส่งเฮลิคอปเตอร์มา 22 ลำ
ครับ
ส่งเรือมา 32 ลำ
ครับ
พร้อมเวลาเดียวกันทางนิวออร์ลีนเขาก็ส่งเรืออะไรต่ออะไรมาช่วยเยอะฮะ
โอ้ครับอืมครับ
แล้วเมื่อคืนนี้ก็มีเขื่อนอันทางเหนือมันแตก
โอ้เหรอครับ
ก็มีหมู่บ้านหนึ่งก็ต้องสั่งให้อพยพทันทีเมื่อคืนตอนประมาณสัก2 ทุ่ม
อ๋อ ครับ
3 ทุ่มเงี้ย
ครับครับเมื่อสักครู่นี่ตอนที่เล่าถึงความรุนแรงนี่ไอ้เมื่อกี้ connection หลุดไปครับ เล่าใหม่นะครับว่า2-3 วันที่ผ่านมามันแย่ที่สุดเท่าที่เคยประสบพบเห็นมาเลยเหรอครับ
มันแย่มากผมพูดเรื่องไอ้ที่เวลาเราซื้อบ้านแล้วเราจะดูว่า flood plain มันกี่ปี
ครับ
เมื่อกี้ได้ยินแล้วป่ะ
ไม่ได้ยินครับพูดใหม่เลยครับ
คือเวลาเราซื้อบ้านเนี่ยจะดูว่าน้ำมันท่วมไหมแล้วก็จะมี record ให้ว่า ไอ้ที่ตรงนี้นะ
ครับ
มัน100 ปีท่วมทีหนึ่ง
อ่า
500 ปีท่วมทีหนึ่ง
ครับ
หรือว่า1,000 ปีแล้วเราก็จะดูเราจะซื้อแต่เที่ยวนี้พวก100 ปีอะไรแบบ แถวผมเนี่ยก็โดนไปเยอะ
ขนาด
แล้วก็ไอ้พวก500 ปีก็ยังโดน
โอ้โห
นะ
ครับแสดงว่าเชื่อไม่ได้เลยว่าไอ้บ้านนี้100 ปี500 ปีเพราะว่าครั้งนี้มันหนักหน่วงที่สุดเท่าที่เคยมีมา
คือครั้งนี้เฮอริเคนนี่ธรรมดามันเวลามันจากทะเลนี่พอมันเข้าบกเนี่ย
ครับ
มันก็จะช้าลงนะฮะ
ครับครับ
แต่ไอ้ลูกนี้มันเข้ามาแล้วมันไม่ไปไหน มันวิ่ง1
เออ
ไมล์ต่อชั่วโมง
อ๋อ
เพราะนั้นมันก็เลยวนเวียนอยู่ในเมืองแล้วมันหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาอยู่แถวนี้
โอ้โหครับ
ฝนก็เลยตกทั้งวันแต่เมื่อคืนนี้ฝนยังตกกันทั้งคืนแต่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ตกมา3
ครับ อ่าครับ
วันแล้วฮะ
อ๋อครับครับ ผมกำลังคุย
3 วันติดต่อกันนะ
อ๋อ ผมกำลังคุยกับคุณสุเมธนะครับคนไทยที่เท็กซัสนะครับซึ่งกำลังเผชิญหน้าอยู่กับอุทกภัยที่ต้องถือว่าร้ายแรงที่สุดเท่าที่รัฐนี้เคยเผชิญมา คุณสุเมธไปอยู่ที่เท็กซัสนานแล้วใช่ไหมครับ
ผมอยู่เท็กซัสมา35 ปีผมอยู่นิวยอร์กมา10 ปีครับ
โอ้35 ปีเลยที่นั่นเท็กซัสนี่ อ่า
35 ปีเท็กซัส10 ปีที่นิวยอร์ก
อ๋อครับเป็น
ตอนมาผมอยู่นิวยอร์กครับแล้วก็ย้ายมาอยู่
ครับ
เท็กซัส
ครับที่เท็กซัสก็อยู่ที่ฮิวสตันนะครับ
อยู่ฮิวสตันตลอดมา
อ๋อครับเป็นวิศวกร
ครับครับ
ครับแต่ที่ชอบ
แต่ตอนนี้ retire แล้วครับผม75แล้วครับ
อ๋อ ยังเสียงยังเข้มแข็งแข็งแรงมาก จริง
ยังตีกอล์ฟได้อยู่ครับไม่เป็นไร
เออเออสบายเลยสบายเลยแล้วตอนที่อยู่นิวยอร์กก็ทำอาชีพเป็นวิศวะเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
ครับ ที่นั่นคนไทยมากน้อยแค่ไหนครับที่ฮิวสตัน
ก็หลายหลายพันคนฮะอย่างน้อยก็ 4-5 พัน
โอ้เหรอครับอืม
ร้านอาหารไทยตอนนี้มีมากกว่า150 ร้านนะครับ
โอ้โห 4-5 พันคนแล้วก็พอเจอกับอุทกภัยครั้งนี้นี่ได้ประสานติดต่อช่วยเหลือกันยังไงครับคนไทยที่นั่น
เราก็ต่างคนต่างมีกลุ่มนะฮะที่นี่ของผมก็มีกลุ่มอยู่ 20-30 คนนี่เขากำลังจะหาทาง ทำผัดไทยไปแจกไอ้ คนที่หนีภัยอยู่ที่ศูนย์นะฮะ
ครับอืม
ก็กำลังรวมตัวกันพวกที่
อืม
คนไทยกลุ่มนึงนะฮะกลุ่มของผมฮะจะทำอาหารไปแจกนะ
ครับ ครับแล้วคนไทย
กำลังขออนุญาตอยู่
แต่คนไทยจะต้องที่อพยพไม่มีบ้านไม่มีช่องมีไหมครับคนไทยที่ต้องออกมาอยู่ใน
นะฮะ
shelter
ก็คงมีนะฮะแต่เรายังไม่ได้ข่าวอะไรเพราะ
อื
ส่วนมาก
ม
ว่าฮะไอ้กลุ่มของผมพอดีมีอยู่30คนยังไม่มีข่าวว่าใครไปอยู่
ครับ
shelter
อ๋อครับอืมแต่ว่าถ้า
บางคนบ้านกับน้ำท่วมบางคนก็ไม่ท่วมนะ
ครับอืม เอ๊ะมันเกิดขึ้นจากเฮอริเคนฮาร์วีนี้แล้วก็ฝนตกหนักมาตลอดเวลา3 วัน3 คืนเลยแล้วก็เขื่อนก็พังไปด้วย
ครับ ไม่เมื่อเช้านี้เขื่อนพังแต่ไอ้เขื่อนแถวบ้านผมมี2 อัน
ครับ
เขาต้องปล่อยน้ำ เขาต้องปล่อยน้ำออกเพราะมันน้ำมันเยอะเกินไปแล้วก็กลัวเขื่อนพังเหมือนกัน แล้วเขาก็กลัวว่าถ้าหากมันล้น
อ๋อ ครับ
เขาจะควบคุมไม่ได้
ใช่
คือตอนนี้เขามีประตูน้ำเนี่ย
ครับ
ประตูน้ำนี่จะเปิดออกเขาเรียกว่า Buffalo Bayou
ครับ
ถ้าคุณดูแผนที่ยูสตัน Buffalo Bayou นี่มันแบบมันโอ้โห ซับซ้อนมากมันโค้งไปโค้งมาโค้งมาโค้งไปเนี่ยแล้วไปออกทะเลนะฮะ
อ่าครับ อืม
ซึ่งเวลาจะปล่อยน้ำไป Buffalo Bayou เนี่ยน้ำ Buffalo Bayou มันจะล้นนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้เขื่อนเนี่ยจุดสำคัญคือว่าเขากักน้ำไม่เข้าไปในเมือง
ครับอืมอืม
นะฮะ แต่ตอนนี้มันช่วยไม่ได้ละเขาต้องปล่อยเพราะฉะนั้น
ครับ
ตามขอบทางที่ไอ้ Buffalo Bayou อยู่เนี่ยบ้านจะโดนท่วมหมด
อืม โอ
แล้วใน
้
downtown ซึ่งเขาพยายามกันไว้เนี่ยตอนนี้มันก็ท่วมเยอะมาก
ครับอืมอาหารการ
แต่ก็ช่วยไม่ได้ก็ต้องปล่อยฮะ
อาหารการกินล่ะครับ อาหาร
สำหรับอาหารการกินไอ้พวกร้านต่างๆนะก็ขายกันนะ
อืม ครับ
มีร้านเปิดบ้างร้านโครเกอร์เปิดบ้างเมื่อวานนี้คนไปซื้อนี่รอกัน3 ชั่วโมงตั้งแต่เข้าไปถึงออกมานะฮะ
สาม โอ้โห โอ้โหอืม
แต่ ที่บ้านผมมีของตุนไว้เยอะไม่ได้ห่วงอะไรครับ
อ๋อครับแต่ว่าเขาไปเตือนเขาเตือนให้ตุนอาหารตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับ
เรา ตั้งแต่วันศุกร์นะคนไปซื้อกันเยอะแบบตามร้าน grocery store นี่ขนมปังนี่จะหมดเกลี้ยงผักจะหมดเกลี้ยงอะไรต่ออะไรน้ำเติมนี่หมดเกลี้ยงฮะ
อืม ครับอืมแสดงว่าแผนการตั้งรับอุทกภัยหรือว่าภัยธรรมชาติที่นี่ไม่เคยคิดว่ามันจะร้ายแรงถึงขนาดนี้
ไม่เคยฮะไม่เคยมันจะเป็นอย่างนี้เราดูแล้วยังโห
อืม
น้ำตาไหลเห็นคนที่มัน
อืม
ที่บ้านมันเสียหายหมดแล้วที่นี่เขามีไอ้เขาเรียกว่า flood insurance นะฮะ
อ๋อมีเหรอครับ
หมายว่า ซื้อต่างหากสำหรับกันน้ำ
อืม ครับ
แต่คน 75% เนี่ยจะไม่ซื้อเพราะมันเดี๋ยวนี้มันแพงมันปีหนึ่งตั้งขึ้นมาเป็น 700-800 นะฮะเมื่อก่อนนี้200
ใช่
300เดี๋ยวนี้ 700-800 คนก็เลยไม่ซื้อแบบผมก็ไม่ได้ซื้อ
ครับ อืม ไม่ได้ซื้อแล้วก็บ้านที่อยู่นี่โดน
นะ คือถ้าไม่ได้ซื้อ flood insurance เนี่ยสมมติมันเกิดไอ้พวกนี้แบบเสียหายเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ เขาไม่มีใครมาจ่ายให้แต่ว่ารัฐบาลไอ้FEMA เนี่ย
ครับ
เขาจะให้ยืมเงินได้
อืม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 
นะ ให้กู้เงินได้โดยที่ไม่คิดดอกเบี้ย
ครับอืมอืม
แต่ก็ ต้องจ่ายกลับนะนี่ความดีของรัฐบาลอีกอย่าง
อืม ครับ
ที่นี่ก็ช่วยนะก็ช่วยเหลือ
ครับ บ้านของคุณสุเมธโดนด้วยไหมครับ
คือเมื่อ 2-3 วันนี้เมื่อ2 วันนี้ตั้งแต่มันปล่อยน้ำเนี่ย
ครับ
มันก็บอกว่าแถวผม
อืม
จะไม่โดน
ครับ
แล้วมาเมื่อคืนนี้ <laughs> มันก็บวกของผมเข้าไปด้วย
อ๋อเออ
เมื่อคืนนี้ก็เลยตื่นเต้นกันหน่อยก็คอยดูอยู่แต่ก็ จริงๆแล้วผมคิดว่าไม่โดนเพราะว่าไอ้เขื่อนนี่เวลามันล้นนะฮะ elevation มันอยู่ที่ 108 ฟุตสูงจากระดับน้ำทะเลนะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
บ้านผมวัดแล้วมัน109
อ๋อ
ที่พื้นฮะพื้นมัน109ก็เลยคิดว่าคงยังไม่เกิดขึ้นนะแต่เขาก็มาบอกว่า
เออ ครับ
ให้
อืม
อพยพได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้ไปกันก็มีเพื่อนมันมาอยู่อีกคู่หนึ่ง
เออ อ๋อไม่ไปเหรอ่ะไม่เขาบอกให้ evacuate แล้วยังไม่ยอมไปเหรอครับ
คือมันมีสองอย่างนะ evacuate เขาเรียกว่า mandatory evacuate มาว่าอยู่ต้องบังคับให้อยู่ไป
ถูกต้อง ถูกต้อง
และอีกอันหนึ่ง voluntary นะฮะ
voluntary
สมัครใจ evacuate
อ่าฮะ อ่าฮะ
ของเราอยู่ไอ้แบบสมัครใจเราไม่จำเป็นต้องไป
อ่า ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้แต่ว่าความเสี่ยงมีไหมครับถ้าไม่ไปเนี่ย
คือเราคำนวณดูแล้วเราโอเคครับ
ครับอืม
เราคำนวณระดับน้ำอะไรต่ออะไรแล้วไอ้ตรงนี้เนี่ย
อืม
เที่ยวก่อนที่มันท่วมนะปีรู้สึกว่าปีก่อนเนี่ยนะปีก่อนหรือปีไหน
ครับ
มันมีอีกอันเข้ามาทั้งคืนเนี่ยมันตกมาแบบ
น่ากลัวมาก
แบบไม่ใช่ปล่อยๆนะมันตกมาแบบหนักมากปีก่อนแค่คืนเดียวนะฮะ
ครับ
วันรุ่งขึ้นท่วมหมดเลย
โอ้อืมอืมครับมีคนเปรียบเทียบครั้งนี้กับแคทรีนา คราวที่แล้วอันไหนร้ายแรงกว่าครับ
คือแคทรีนานี่มันไปที่นิวออร์ลีนแล้วคนมันตายเป็นพันนะแล้วก็บ้าน
ใช่ ใช่
พังหมด
ใช่
แต่ที่ยูสตันนี่ไม่มีอะไร
ไม่คนตายสักกี่คนได้ครับยอดคนตายถึงวันนี้
นะฮะ ถึงวันนี้ที่ยูสตันนี่แหละฮะ
ครับ
4-5 คนนะฮะไม่
ครับแต่ว่า
คนตายน้อยมากนะ
โอเคที่
แต่ตอนแคทรีนาเนี่ยมันเป็นพัน
ใช่ใช่ แต่ว่าดูเหมือนความเสียหายบ้านเมืองถนนหนทางของฮิวสตันครั้งนี้ก็ไม่ได้น้อยไปกว่าแคทรีนาที่นิวออร์ลีนส์เท่าไหร่นะครับผมดูจากภาพ
คืออาจจะมากกว่าฮะเพราะ area มันแผ่กว้างกว่าที่ลุยเซียนา
อืม อืมอืมครับ
แต่คือเขาก็เตรียมการไว้ดีก่อนเขาบอกกันตั้งแต่ต้นๆก็เลยไม่ค่อยมีคนตาย
ครับ
และที่ลุยเซียนาอีกอย่างนึงเขื่อนมันพัง
เออใช่ใช่
ตอนนั้นเขื่อนมันพังเพราะน้ำมันทะลักอย่างแบบเร็วอะฮะ
อืมครับครับ
ทางยูสตันนี่เขาก็ให้อพยพออกซึ่ง
ครับ ครับ
นะฮะ
อืมครับ
แต่พวกเราก็ไม่ได้ไปส่วนมากก็จะ
อืม
ทำให้มันพูดให้มันร้ายแรงกว่าที่มันอาจจะเกิดขึ้นจริงๆก็เลยคนก็เลยเดี๋ยว
<laughs> ก็
อยู่สู้กันที่นี่ฮะ
ครับ
คือไปมันก็ลำบากเพราะว่าถนนหนทางนี่โหรถมันจะติดมาก
มี ใช่ใช่ไปก็ลำบากเพราะว่าถ้าน้ำท่วมแล้วรถมันเข้าไปในน้ำเนี่ยน้ำเข้าไปในรถเนี่ยมันก็จะยุ่งยุ่งพอสมควร อ่าฮะมีข่าวด้วยครับว่า
ตอนนี้ส่วนมากบริษัทก็ปิดหมด
ปิดหมดใช่ไหมธุรกิจทั้งหลายแหล่โรงบริษัทห้างร้านต่างๆปิดหมดนะครับ
ส่วนใหญ่ปิดฮะเพราะมัน
ครับ
ขับรถไปแล้วมันไปไม่ได้คือไม่ว่าคุณจะขับไปไหนจะมีช่วงที่น้ำมันขังและข้ามไม่ได้
ใช่ ใช่ ครับ
ตอนนี้ airport ก็ปิดถึงวันพฤหัส
โอ้ครับอืม
ปิดตั้งแต่เดี๋ยววันนี้วันจันทร์วันนี้วันอังคารมันปิดแค่วันอาทิตย์
ครับครับ
ถึงวันพฤหัส
อืม
เพราะไอ้ทางเข้า airport เนี่ยนะมันฝนตกปั๊บน้ำมันจะท่วมเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีใครสามารถที่จะเข้าไปได้
อืม ครับ ครับ มีข่าวด้วยว่าโรง
และไอ้
เพราะว่าเท็กซัสนี่เป็น รัฐที่มีน้ำมันเยอะก็บอกโรงกลั่นน้ำมันหลายแห่งในเท็กซัสก็ปิดดำเนินการไปด้วยครับ เพราะว่าอยู่ในบริเวณ
นะฮะส่วนมาก
อ่าวเม็กซิโกด้วยใช่ไหมฮะโรงกลั่นน้ำมันหลายแห่งของสหรัฐตั้งอยู่ที่บริเวณอ่าวเม็กซิโกเนี่ยก็ปิดแล้วก็ลดการผลิตเพราะผลกระทบจาก
มีเยอะมากครับมีเยอะมากพอมีอย่างนี้เขาก็จะบินคนกลับมาหมด
อ๋อ อืม
เขาไม่ทิ้งไว้ที่แพลตฟอร์มนะฮะ
ครับครับอืม
มันอันตรายมากครับ
ใช่ใช่ แล้วก็ฟีมาหรือว่าหน่วยที่ช่วยเหลือผู้ที่เผชิญกับอุทกภัยนี้ทำงานมีประสิทธิภาพสูงดีไหมครับ
สูงฮะสูง
อืมครับมาทันท่วงที
เชื่อถือได้ฮะ
มาทันท่วงทีมีเฮลิคอปเตอร์มาดูว่าใครติดอยู่บนหลังคาบ้านบ้างอะไรต่าง
ฮะตลอดเวลาครับ
ๆอืมอืมครับ ฉะนั้นก็ตอนนี้คุณสุเมธในฐานะเป็นผู้อาวุโสของคนไทยที่นั่นก็คงจะพยายามดูติดต่อว่าคนไทยที่ติดอยู่ที่ฮิวสตันนี่ จะช่วยอะไรกันได้บ้างใช่ไหมครับ
ก็ใช่ฮะก็
อืม
กำลังดูกันอยู่มีกลุ่มกำลังดูกันอยู่ฮะ
ครับนอกเหนือจากฮิวสตันเนี่ยเมืองอื่นๆของเท็กซัสก็โดนด้วยใช่ไหมครับ
มี เมืองที่โดนแรงสุดก็คือชื่อร็อกพอร์ต
อ่าฮะ
นะฮะร็อกพอร์ต
ครับ
เป็นเมืองที่ไอ้ เฮอริเคนลูกเนี่ยเข้ามาตอนแรกซึ่งมันแรงมาก
อ๋อโดนตรงเลย
ลมเป็นร้อยกว่าไมล์เข้ามา
โดน ปะทะตรงเลย
อย่างที่ผมว่าตั้งแต่ออกเข้าทะเลมาพอถึง land เนี่ยมันจะ slow down แต่ไอ้ลูกนี้มันไม่ slow down
โอ
มัน้เข้าไปมันเล่นทั้งเมืองเลย
โอ้
หายวับไปกับตาเลยฮะ
ครับครับอืมอืม
พังมากเลยร็อกพอร์ตแล้วมันก็ เมืองอื่นมันก็ไม่ค่อยมีคนหนาแน่นแล้วก็ไม่ค่อยได้ข่าวนะฮะเพราะไอ้ลูกนี้เดี๋ยวมันพอมันไปทำลายร็อกพอร์ตเสร็จ
ครับ ครับ
มันจะต้องไปซานโตนิโอกับไปออสตินแต่มันไม่เข้าเพราะนั้น damage ที่ออสตินกับซานโตนิโอเนี่ยมันจะน้อยมาก
อืม ครับอืม
แล้วมันเบนขวามายูสตันเลย
อืมครับครับ
แล้วมันก็ไม่วิ่งไปไหนมันก็วนอยู่แถวนั้นเป็น 3 วัน
เอามันวนด้วยไอ้เฮอริเคนนี่มันวนมาได้ด้วยนะมันไม่ใช่พัดตรงไปทางทิศทางใดทิศทางหนึ่ง
ฮะ ไม่เพราะมันมีทางเหนือนะมันมีลมอะไรมันดันไว้มันปักไว้
อ๋อ
มันก็แทนที่มันจะวิ่งตรงขึ้นเหนือ มันโดนผลักมันก็เลยเลี้ยวขวามา
อ๋อครับ
ธรรมชาตินี่เป็นเรื่องแปลกมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นไอ้การทำนายเฮอริเคนเนี่ยมันไม่เคย มีผล
ไม่อ๋อ
คือไม่จำมันจะไม่ตรง
อ๋อ
ที่จริงเท็กซัสนี่นะผมเล่าให้ฟังว่าในที่ผ่านๆมาเฮอริเคนเข้ามาปั๊บ
ครับ
พอเกือบเข้ายูสตันแล้วมันจะเลี้ยวขวาไปนิวออร์ลีนทุกที
อ๋อ
มีไอ้ลูกนี้เนี่ยที่มันดื้อเข้ามา
คาด คาดไม่ถึงด้วยว่ามันมีพฤติกรรมที่ผิดเพี้ยนไปจากของก่อนๆนี้ อืม
อ่าฮะ
อืมประธานาธิบดีโดนัลด์
ผมยังเคยนั่งหัวเราะกันบอกเฮ้ยมันไม่มาเราเดี๋ยวมันก็ไปนิวออร์ลีน
ครับ <laughs>
ลูกนี้มันมาจริง
มาจริงมาจริงฉะนั้นในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาก็มีเฮอริเคนมาบ้างแต่ว่าไม่แรงถึงขนาดนี้
ครับ มันก็ไอ้ลูกที่แบบกัตรีนามันก็มาแต่มันเลี้ยวขวาไปโน่นเราก็เลยไม่โดนหนัก
ใช่ใช่ ครับครับแต่ว่าผมก็ได้เห็นเป็นอาทิตย์ล่วงหน้ามีการเตือน
นะ
เจ้า เฮอริเคนฮาวีตัวนี้นะมีการเตือนล่วงหน้าพอสมควรนะครับไม่ใช่ว่าไม่รู้เลยอืมอืมอืม
อ่า มีฮะ รู้กันฮะรู้ว่ามันจะมา
มันจะมาแล้วบอกรู้ว่ามันแรงด้วย
แต่ก็แบบ
อืมอืม ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะบินมาวันนี้มาอย่างครับ
วันนี้ วันนี้จะบินมา
ครับยังไม่มาตอนนี้เช้านี้
วันนี้
ตอนนี้ยังเช้าอยู่ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับอืมครับครับ
วันอังคาร จะบิน ครับ
อืมก็ ขอบคุณคุณสุเมธที่อัปเดตสถานการณ์ที่นั่นครับเพราะว่าถ้าคนไทยที่นั่นมีถึง4-5 พันคนที่ฮิวสตันก็น่าเป็นห่วงอยู่ก็คงจะเอาใจช่วยนะครับแต่ก็คนไทยก็คงช่วยกันเองแล้วก็สถานทูตไทยติดต่อมาหรือไม่ยังไงครับ
สถานทูตไทยแล้วก็ผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มนักการเมืองกลุ่มนั้นก็เลยไม่ทราบว่าติดต่อมา
อ๋ออ๋อ อ๋อครับครับอืมครับ
นะฮะ แต่มีเพื่อนคนนึงเขาคงรู้เพื่อนคนนี้ก็อยู่ในกลุ่มก็เป็นคนที่จัดการอะไรใน
อ๋อ อ๋อ
วงคนไทยเยอะ
อ๋อ
นะ
อ๋อ
แต่ผมยังไม่ได้คุยกับเขาคือตอนนี้ต่างคนต่าง busy
ใช่
เตรียมตัวโน่นเตรียมตัวนี่กันนะฮะ
ใช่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 มันยุ่งกันไปหมดเลยแน่นอนครับ
มี นะ
ครับครับครับ
มีเรื่องหนึ่งถ้าคุณสุวิชัยมีโอกาสเนี่ยนะผมคือ
ครับ
มีคนเข้าใจผิดเรื่องโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเยอะมากที่เมืองไทย
อ่า
ถ้ามีโอกาสผมอยากจะให้คุณทราบรายละเอียดว่ามันเรื่องราวเป็นยังไง
ครับ เออน่าสนใจน่าสนใจ
นะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยถ้าว่าดูแต่ CNN นะฮะ
ครับ
ไม่รู้เรื่องโอเค
ครับอืมครับ
เพราะตอนนี้ทุกช่องของไอทีวีนี่นอกจาก Fox News นะฮะ
ครับ
จะออกข่าวไม่จริงตลอดแล้วก็ไม่เคยออกข่าวว่าทรัมป์มันทำอะไรมาบ้างนะฮะ
เออเออฮะครับ
จะบอกคร่าวๆว่าตั้งแต่ที่มันเป็นประธานาธิบดีเอาแบบ คร่าวๆนะ
ได้เลยได้เลยครับ
ผมคือเข้าไปลึกนี่มันเยอะมากที่มันทำอ่ะแต่คร่าวๆเนี่ยตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ ครับ
มันเพิ่มงานให้คนไปแล้วล้านล้านล้านกว่าตำแหน่งนะฮะ
เออฮะอ่าฮะ
stock market เนี่ยมันขึ้นมาแล้ว 15% ไม่เคยลงนะฮะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ไอ้พวกillegal alien ที่เข้ามาเนี่ยลดไป 75%
อ่าครับ
นะฮะ
ครับ
และแก๊งสเตอร์ที่ชื่อไอ้ MS-13 ที่มาจากเอลซัลวาดอร์
ครับ
ซึ่งไอ้พวกนี้โหดเหี้ยมมากนะมันฆ่ามันไม่ยิง
ครับ ครับ
มันใช้มีดปาดคอ
เออฮะ ครับ
เขาส่งมันกลับไปเป็นพันละนะฮะ
อืมอืมอืม
คือมันทำเรื่องไว้ดีมากแต่ทุกคนจะล้มมันเพราะว่ามันไม่ได้เป็นนักการเมือง
เออครับอืม
เพราะมันจะทำจริง แล้วมันมีเงินมันก็เลย มันไม่ประพฤติตัวเป็นนักการเมืองเวลามันพูดแล้วมันก็ปากมันก็ไม่ค่อยดีนะฮะ
<laughs> ป่าไม่เคย
คนก็เลยเกลียดมันแค่นั้นเองแต่จริงๆแล้ว
แล้วฮะ ครับ
รู้จากไอ้คนที่เคยทำงานอะไรกับมันเนี่ยมัน
ครับ
ครอบครัวเนี่ยเป็นครอบครัวที่ดีมาก
แล้วอ่าครับ
นะฮะ ก็อยากให้คนไทยที่ด่าๆมันอยากจะให้รู้กันไว้ว่าเขาไม่ใช่คนไม่ดีเขาเป็นคนดีเขาพยายามจะช่วยประเทศ
เออ อ่าฮะ
นะประเทศนี้จะชิบหายละประเทศนี้ถ้าคุณรู้นะฮะมันคอร์รัปยิ่งกว่าเมืองไทยครับ
ขอรับนะเออคุณสุเมธอยู่นานรู้เลยนะเออครับ
นะฮะ หนักมากหนักกว่าเมืองไทยแล้วก็หนักแบบเห็นแล้วเดี๋ยว
เออ
นี้เห็นแล้วนะฮะ
ครับครับแล้วก็คุณสุเมธคิดว่าทรัมป์นี่จะอยู่ครบ4
โอเคแล้วครับ
ปี ไม่
ถ้ามันไม่โดนยิงก่อนก็คงอยู่
<laughs> อะไร
เพราะมันกำลัง clean up ไป White House นี่อยู่
ใช่ใช่ใช่
มันล้างบางอยู่เพราะฉะนั้นไอ้พวกริพับลิกันซึ่งมันขี้โกงเหมือนกัน
เออ อ่า
กับไอ้พวกเดโมแครตเนี่ยมันต่อต้านมันอยู่ตอนนี้
อ่า
มันจะทำอะไรมันไม่ยอมออกเสียงให้ทำ
ครับ โอ
นะ
้
และพวกเดโมแครตนี่ไปเข้าข้างไอ้พวกริพับลิกันก็ไปเข้าข้างไอ้พวกเดโมแครตบ้าง
ใช่ใช่ เออใช่ใช่ใช่
เพราะนั้นคะแนนเสียงมันก็เลยแทนที่จะได้ใจพวก
ครับ
ริพับลิกันมันก็เลยไม่ได้
อ่า
แบบมันทำไอ้ประกันสุขภาพเนี่ย
ครับ
ซึ่งอันเก่าเนี่ยมันตายหาแล้วมันใช้ไม่ได้แล้ว
โอบามาแคร์ไม่โอบามาแคร์นี่ไม่
นะฮะ
work ใช่ไหมสำหรับคุณสุเมธ
ไม่ work ครับ
ไม่ work ละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเปิดประตูให้หน่อย
ได้ครับได้ครับคุณสุเมธนี่อยู่ อเมริกามา30กว่า40ปีแล้วครับฉะนั้นการเมืองของสหรัฐนี่คุณสุเมธจะรู้ว่างๆผมต้องชวนคุณสุเมธคุยเรื่องโดนัลด์ทรัมป์หน่อยนะ
ได้ฮะได้เอาวันหลังคุณนัดมาเดี๋ยวผมคุย
ได้ผมจะนัดมาใหม่เพื่อว่าผู้ที่ติดตาม Facebook Live ผมเนี่ยจะได้ฟังคุณสุเมธวิเคราะห์โดนัลด์ทรัมป์ในฐานะเป็นคนไทยอยู่ที่อเมริกายาวนานมาเกือบค่อนชีวิตว่างั้นเถอะแล้วก็ติดตามการเมืองสหรัฐมาอย่างใกล้ชิดวันนี้ต้องขอบคุณแล้วผมจะติดต่อกลับมานะครับ ขอบคุณสำหรับ
ครับขอบคุณมากคุณสุทธิชัยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับคุณสุเมธครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น่าสนใจครับคุณสุเมธเป็นคนไทยเป็นวิศวกรนะครับตอนนี้เกษียณแล้วล่ะแต่อยู่ที่ฮิวสตัน แล้วก็ผมก็ขอให้ช่วยอัปเดตสถานการณ์ที่นั่นเพราะว่ามีคนไทยอยู่ฮิวสตัน 4-5 พันคนนะครับ และอุทกภัยครั้งนี้ร้ายแรงรุนแรงมากใครที่ฟังคุณสุเมธเมื่อสักครู่จะรู้เลยว่าคาดไม่ถึงจริงๆว่าจะหนักหน่วงขนาดนี้ และแน่นอนครับทำให้คนตกตกใจกันอย่างกว้างขวาง แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยคุณสุเมธ ค่อนข้างจะชอบโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งจะมีน้อยคนนะครับและคุณสุเมธเมื่อสักครู่ก็จะเริ่มเล่าแล้วว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้ช่วยอะไรทำอะไรที่ดีขึ้นสำหรับสหรัฐแต่ว่าคนไม่เข้าใจเขาเยอะเลย ฉะนั้นว่างๆผมจะนัดคุณสุเมธมาถกกันเรื่องโดนัลด์ทรัมป์กับพวกเราดีไหมครับ เพราะว่าคนที่เชียร์ทรัมป์เนี่ยมีน้อย คนที่ด่าทรัมป์มีเยอะแต่คุณสุเมธบอกว่าคนที่ด่าทรัมป์ไม่เข้าใจทรัมป์ แน่นอนครับต้องมีเหตุผลคุณสุเมธอยู่ที่อเมริกายาวนานขนาดนี้ติดตามข่าวสารวิเคราะห์การเมืองได้แน่นอนฉะนั้นว่างๆผมจะนัดกลับมานะครับแต่ว่าคืนนี้ สองทุ่มครึ่ง ครับรัฐมนตรีอุตสาหกรรมคุณอุตมะจะมาคุยเพราะว่าจะมีคณะใหญ่มากจากญี่ปุ่นมาประเทศไทยมาทำไมมีประโยชน์อะไรกับประเทศไทย จะมาคานอิทธิพลของจีนได้อย่างไรหรือไม่ สองทุ่มครึ่ง ครับ ช่วงนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ